ทางซ้ายใช่ปะ
เอออยู่ทางท้าย
ให้ปลาแฟดลงไปปะมี
โอ้ย ไม่อย่าพึ่ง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 
เออปลาลงมาปลาลงมา
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอาวะเอาวะ เอ้ยเดี๋ยวรอนะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเชี่ยกูเกือบตาย
โดนเหรอ ก่อนอื่นต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันก่อนเลยนะวันนี้เราก็ไม่ได้อยู่เกม Last Day นะทุกคนขอมาเล่น SCUM กันมั่งนะเห็นกำลังเป็นกระแสกันเลยนะครับหลังจากที่ผมเล่น Rust ไปเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับก็ไม่ได้เล่นต่อเลยนะเพราะว่ามันเป็นเกมแนวเดียว Last Day แล้วเล่นไปมันก็รู้สึกจำเจนะครับก็เห็นเกมนี้เข้ามาผมแบบ มันก็มานานแล้วแหละเนาะแต่ผมก็ไม่เคยเล่นนะก็อยากมาเล่นดูสักหน่อยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าตั้งแต่ผมไปเล่นเกมมือถืออย่าง Last Day มา200กว่า EP นี่ผมไม่ได้จับคอมเลยครับก็ แบบโอ้จากที่เคยเล่น WarZ ผมก็นั่นแหละเนาะเลิกมาหลายปีก็นี่แหละมาเริ่มมาเจอเกมนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ยอยากเล่นว่ะนะครับก็อยากมาลองสักหน่อยผมก็ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรมากมายนะครับก็ยังงูงูปลาปลาอยู่นะครับรู้แค่ว่ามาเล่นแล้วเมืองไหนมันมีปืนผมก็อยู่เมืองนั้นเนาะก็สายบวกอย่างเรามันก็นั่นแหละนะทุกคนนะจะให้เราไป เดินตัดต้นไม้มันก็ยังไงอยู่นะครับ <laughs> วันนี้ผมก็จะมาเล่นกับไอ้เจ้าแม็กนะครับไอ้แม็กโคนั่นแหละนะครับเป็นเพื่อนที่เล่นใครที่ติดตามผมมาตั้งนานก็จะรู้แหละนะครับว่า เล่นมาตั้งแต่ไอ้ WarZ นะครับเขาเป็นคู่หูดูโอกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละครั้งนี้ผมก็ลงมารู้สึกว่าเซิร์ฟมันคนจะเยอะนะฮะตอนนี้ผมวิ่งเข้าไปไม่รู้จะเจอคนหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ผมกะว่าจะมาฟาร์มที่ไอ airfield ไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับก็อยากได้ปืนแล้วก็เดี๋ยวกะว่าถ้าได้ปืนขึ้นมานี่จะเริ่มออกสำรวจสักหน่อยครับตอนนี้ก็ไปเกิดกระจัดกระจายกันหมดเลยครับคนดูก็อันดับแรกผมว่า <laughs> ผมอยากได้ปืนนะคนดูตอนนี้ผมอยากได้ปืนมากเลยเพราะว่าจะได้เอาไว้ป้องกันตัวแล้วก็เดี๋ยวผมกะว่าเราจะได้แบบเดินไปหาเพื่อนๆด้วยนะมันจะได้แบบ การัน <laughs> ตีว่าไม่ใช่ว่ามีปืนแล้วผมจะรอดนะจากที่ผมบอกว่าไม่ใช่ว่ามีปืนแล้วผมจะรอดนะมันก็ต้องวัดดวงกันด้วยนะ <laughs> เพราะอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ได้เล่นเกมคอมเลยนะไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่าก็นั่นแหละเนาะมาดูกันว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างดีกว่า airfield หวังว่าจะยังไม่มีคนนะครับ ผมเข้ามาฟาร์มในเมืองได้สักพักยังไม่ทันได้ไปถึงคนเลยครับทุกคน
ใครมาส่องข้ามมาตรงนั้น
<laughs> โดนซอมบี้นวดก็จะตายเลยไม่ตายเลยนะตอนนี้ไม่แปลกใจเลยทำไมนี่มันตายแม่ง บอกเลยอย่ามาสร้างกับพี่ไอ้น้องเฝ้ารากมะม่วงไปดิ โอ้โหแล้วเลือดเหลือ10เอาขาเจ็บอีก <laughs> ผมจะรอดไหมเนี่ยทุกคนนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะอยากให้ทุกคนลืมไอ้
ของพิษ
Last Day ที่ผมเก็บ3เก็บ4ไปหมดเลยนะเจอเกมนี้เข้าไปนี่แบบ
โอ้
แค่ผียังเอาตัวไม่ค่อยรอดเลยครับ ไม่นะเลือดเหลือ 5% ไม่ มาเซอร์ กูจะไม่ตาย กูจะไม่ตายเอ้ย 4%
โคตรเอ๋ออะ
โธ่ความตายมันคืออะไรวะกูไม่รู้จัก เป็นชายชาติทหารมันต้องสู้
ได้ข่าวเป็นนักโทษ
อ๋อ คือเดินขากระเพกกระเพกอะไม่รู้จะชาติไหนจะถึงวะจริง ผีเซิร์ฟนี้ hardcore อีกแน่เลยว่ะแม็กแม่งตบทีนึงแบบ เลือดหายไปแบบเป็นแถบอะกูบอกเลย
พี่หนมไงอยู่ไอฟิวคนเดียว
อ้าวปืนกระบอกแรกของผมมาแล้วคนดูได้เวลาล้างแค้นแล้วครับ อย่านะมึง อย่าลุกขึ้นมานะ แม่งเอ้ยเปลืองกระสุนที่หมายเลย
ตายเว้ยพี่
ทำกูขากระเพกไปรอบนึงแหละ
เจอศพเหรอ
ผมเฟรมขึ้นอ่ะ
บอกว่าอย่าลุกขึ้นมา
เกี่ยวปะ
เกี่ยว
เกี่ยว
ผมเฟรมขึ้น คือ
โอ้โหสองตัวเลย
กูบอกก่อนอื่นแม่งเลยเร็วเลย
แค่โดนยิงอะ
เฮ้ยมีคนด้วย
ป่ากูยิง
B3 ครับฮัลโหล
เร็ว
B อื่นไม่ต้องพูดนะ
<laughs> ยังอยู่ airfield เลย พี่เพิ่งได้ลูกซองมาอันหนึ่งเนี่ย
ไกลเลยว่ะ
ก็ปุ่ม
รอแป๊บนึงเดี๋ยว
ESC
โอ้
Commit Suicide
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงรอพี่ฟาร์มไอ้นี่เดี๋ยวพี่ไปช่วย
แค่นั้น
ไอ้ปุยมันเล่นอะไรกับไก่มัน
อะไรกับน้องมัน
อ๋อ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ผมอยู่ในค่ายแล้วมั้ง
เฮ้ย AK มาว่ะ โอ้โหมาแล้ว
เสียงอะไรอะเสียงโดน
มีคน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 
อีก
มี
กูเปล่า
แล้วเหรอ
คนไอ้ควันมีคน
กูหรือเปล่า
มันอยู่กลางถนนเลยนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ทำไมโซนพวกมึงคนเยอะจังวะ
ผมอยู่ตรงไม้นะ โดมพวกเนี้ยนะที่ฟาร์มหมดแล้ว
โดมข้างหน้ามันฟาร์มแล้วนี่มึงขึ้นมาฟาร์มตรงกูนี่ตรงนั้นฟาร์มไปแล้ว
พี่ตั้มโดนอะไรวะ
หนงเป็นไร
พี่หนุ่มอย่าสมจริงพี่อย่า roleplay อย่า roleplay อย่า
ตายเหรอ
roleplay อย่า roleplay
แป๊บเงียบเงียบแป๊บ
ไม่
ทะลุ
เงียบเงียบ
ไอ้เชี่ย
จอ
เงียบเงียบแป๊บนึง
เงียบเงียบพี่
เงียบแป๊บนึง
ไอ้คนมันตกใจเฮ้ย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ตายตรงไหนผมอยู่ใกล้ๆเลย
ตายอยู่ B1
ใช่ใช่ผมไม่หมายถึงในเมืองอะตรงไหนผมได้ยินเสียงแต่ผมไม่รู้จุดเมื่อกี้
โกดังใหญ่โกดังใหญ่
โกดังใหญ่ใช่ไหม เอาละครับทุกคนเพื่อนเราที่ฟาร์ม airfield เหมือนกันโดนยิงครับตอนนี้ไม่รู้ว่าใครยิงนะเดสมอลเล่ไปแล้วก็ต้องระวังครับ <laughs> แล้วดูสภาพเลือดผมตอนนี้จะไปบวกกับใครวะเนี่ย
มีลูกซองปะเอ้ยมีกระสุนลูกซองปะ
มันแอบอยู่ข้างใน
ไม่มีอะแต่ในเต็นท์ซ้ายมุมซ้ายมือมี ในไอ้ไม่ใช่เต็นท์นี่เป็นคล้ายๆค่ายทหารอะเป็นของค่ายทหารอะเป็นซุ้มอะอยู่ข้างๆเต็นท์มึงอะมี
ผมมีลูกซองเนี่ย
มันแอบอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้
ไอ้นี้อยู่ค่ายทหารไหน B1 ปะ
B1 B1 อยู่ใน airfield ไง
มึงเห็นทางขวามือไหมถ้ามึงหันหน้ามาหากูอะ
อ่ะฮะ
เออนั่นแหละอยู่ตรงนั้นเออตรงนั้นแหละ
นี่เหรอ
เฮ้ยมันวิ่งอยู่หน้ากูเลยของ
ไหนวะ
จำที่พูดได้ไหมถ้าใครเจอที่พูดมา เก็บกันมาด้วย
ไฟเหล็กหนังยางไม้ขีด
อ่า เทปกาวด้วย
อ๋อฮะ
Surprise, motherfucker.
ตาย ใครที่โดนยิงตายนะเมื่อกี้ตายแล้วนะ
พี่หนมอ่ะ
พี่หนม เชื่อผมมีจุด45เต็มเลยพี่ผมอยู่ค่ายไฟฟ้า
พี่นายกระเป๋าสักทีเหนื่อยเลยวะ
มันยิงมึงตายตรงไหนวะไอ้ปอน
พี่เห็น เต็นท์ที่พี่บอกว่าที่ไม่มีกระสุนอะ
โอ้โหไอ้นี่มัน
เออ
<laughs> นักฟาร์มดีเด่นเลยนี่หว่า
อยู่ตรงนั้นเลยอะ
วิ่งตรงมาอีกนิดนึงอะอยู่หลังบ้านอะแถวๆข้างๆบ้าน
โอ้โห ของอย่างเยอะอะฟาร์มมา
เมื่อกี้มันมีตัวดักอยู่ตรงกูด้วยเว้ยประเด็นน่ะ
กำลังหิวพอดี ขนมเต็มกระเป๋าเลยว่ามาจากไหนกันเนี่ยโอ้ ไปปล้นเซเว่นมาหรือไงวะเนี่ย อะไรจะเยอะขนาดนี้เนี่ย
โอ้ย
มาละ เจอกันปะ
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ตายแล้ว
เออ
เฮ้ย
ดีใจเฉย
แม่จัดไปฮะศพแรกของผมโอ้ยตื่นเต้นนะคนดูก็นั่นแหละครับเราแก้แค้นให้เพื่อนเราได้ฮะเรากู้ของให้เพื่อนเราได้ตอนนี้ก็รอเพื่อนเรามากู้ของนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปหาเจ้าแม็กกับไอ้น้องปอนที่ sector 3นะครับทุกคน sector B3 เนาะเพราะว่าไอ้แถวนั้นมันเป็น high loot นะครับคนก็จะเยอะฮะได้ข่าว <laughs> ตอนนี้2คนนี้กำลังยิงกันนัวเลยครับผมนี่อยากไปแจมมากครับแต่ก็นั่นแหละครับเซิร์ฟนี้เขาเห็นเขาบอกว่ามันรถมันต้องซื้อนะครับมันต้องซื้อนอก100มั้งโอ้โห <laughs> สรุปคือต้องเดินไปครับแล้วซึ่งระยะทางที่ผมบอกเลยว่าเกมนี้นี่แม่งเดินเป็นครึ่งชั่วโมงครับก็เดี๋ยวเรารอเพื่อนมาเก็บของแล้วเรามุ่งหน้าไปช่วยแม็กดีกว่าฮะ ผมว่าของเราเริ่มฟูแล้วนะตอนนี้ โอ้โห เฮ้ยแม่งถึกจังวะ กว่าจะตาย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ยเพชร อุ้ยอุ้ยอุ้ย ซ่าเหรอเราอะ ไปผมว่าเรา ไปช่วยพวกนี้ก่อนดีกว่าวะของเรามันฟูแล้วอะ
ขวานซิ่งต้องมา
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้เหรอ
ใช่ใช่
ไม่ใช่
ตกใจ
อะไรวะน่ะ มองไม่เห็นมันเหรอตะเกีย
ไม่เห็น ตกใจเลย
เหมือนมันเพิ่งเข้ามาประมาณนี้ปะ
ไม่แน่ใจว่าเดินตามหลังผมมาหรือเปล่า หลังจากนั้นพวกผมก็เริ่มทำการออกเดินทางไปหาเจ้าแม็กที่ sector B3 นะครับทุกคนนะเพราะว่าแถวนั้นเนี่ย <laughs> ยิงกันนัวมากครับตอนนี้ ว่าเราต้องไปทำแคมป์แถวนั้นวะ เฮ้ยเจอคน
ข้างหน้าเลยเหรอ
หน้าผมเลย
ท่านมันน่าอยู่แถวนี้เนี่ย
อยู่ไกลปะ
ไม่ตรงผมเลย ผมรอมันเหนื่อยอยู่เนี่ยมันไม่เหนื่อยสักทีอ่ะ มันไม่เหนื่อยเลยเหรอวะ เฮ้ยมันวิ่งไกลอย่างวะมันวิ่งไม่เหนื่อยเลย
ตายปะ
ตาย เฮ้ยตัวนี้ปะวะทำไมรู้สึกเมื่อกี้เป่ามันใหญ่กว่าวะ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน ใช่ปะวะ
ไอ้เหี้ยดูดของไม่หมดแล้วอ่ะเต็มเกิน
แหมเรียกว่าเป็นความซวยของเขาจริงๆครับที่เดินมาเจอมือปืนอย่างผมโอ้ยครั้งหน้าต้องไปทำบุญมาเพิ่มแล้วล่ะนะมาเจอไก่อย่างผมยิงเนี่ย โอ้โหกระเป๋ามึงพังนี่หว่าใช่ไหมวะ กระเป๋าพังหรืออะไรวะนะ ทำไมขึ้นแดงๆกันวะ ขึ้นแดงๆนี่คืออะไรวะ
พังไง
เยินเลยเนาะสภาพ เคลียร์ศพเคลียร์สัมภาระเสร็จเราก็ได้เวลาออกเดินทางกันต่อครับแหมเดินมายังไม่ถึง 10% ของทางเลยครับโอ้หนทางยังอีกยาวไกลครับไม่รู้ต้องเจออะไรอีกบ้าง ให้สวยแบบวิ่งไปถึงโดนยิงตาย ท้อแท้เลยอ่ะ
เลือดทำไงให้ขึ้นวะเนี่ย
ขึ้นเองมันอะ ไอ้เหี้ยตรงกูสองตัว
ตรงไหน
ตรงกูสองตัววิ่งผ่านหน้ากูแล้ว
กด M ดิกด M ดิกด M ดิ เออกำลังวิ่งกลับไปอยู่
เรื่องไง พี่แม็กบอกได้
เมืองเรื่องเมืองใกล้ๆมึงแหละ สามแยกอะที่มีโค้งเส้นเหลืองอะซ้ายมือเมือง มันอยู่ไหนอะมอส
เนี่ยกูตามหน้ามันอยู่หน้ากูกูตามมันอยู่
V3 นั่นเท่าไหร่
V3 นำเป็ด5
เฮ้ย
มันเข้าป่าไปแล้วเหรอ
เฮ้ย ตาย
หมดไอ้เหี้ย
เจ็บหนักเลยว่ะ
กูอยู่ข้างๆมึงตอนเนี้ย
พี่แม็กหัวเต้นะใช่ปะ
เออ
เฮ้ยทำไม บั๊กวะ อุ้ย
โอ้ย
ตกใจเลย มาจากไหนกันวะ
มาจากแคมป์มันแหละ ไหนมึงอะ
แม่งกูอยู่ในพุ่มมาตีดิ
โหนี่ถ้ากูยิงไอ้เหี้ยมอสไอ้เหี้ยมอสตายฟรีนะเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยเราก็โหดเกินเราอย่าโหดกับเพื่อนดิ
เฮ้ยแม็ก
โอ้ โอ้
ขอโทษขอโทษ
สัตว์เอ้ยกูบอกว่ากูอยู่ข้างหลังกูไอ้โง่
<laughs> โอ้ยกูยิงไอ้เหี้ยไม่เกือบตาย
กูไอ้โง่โง่ คนโง่
เกือบตายป่ะนะแม็ก
โง่ เออดิ ก็ยังจะยิงหันมายิงกูอีกเนาะ
เฮ้ย ไม่กูนึกว่ามึงอยู่ข้างๆไงก็ไอ้นี่กูนึกว่ามึงมาหมอบอยู่ เรียบร้อยเลยว่ะเพื่อนขอโทษว่ะ
เดี๋ยว
ตัดกำลังเพื่อนตัวเองนี่งานถนัดว่ะ
หมูได้แดกคนวะน่ะ
แม็ก หมูรู้สึกจะแดกนะ
ดีนะแม่งหยุดก่อนไอ้เหี้ย
อีกนิดเดียวตายอะ ก็เดี๋ยวเราจะปักหลักที่หมู่บ้านนี้รอเจ้าปอนมันมาสมทบก่อนครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นค่ายทหารข้างบนพร้อมกันครับรอเจ้าแม็กมันหายเจ็บขาด้วยครับโอ้โหเดินขาลากเลยตอนนี้ไปไหนไม่ได้ครับต้องรออาการบาดเจ็บหายก่อน
ขาแดงอยู่เลย
เฮ้ยอะไรวะเอ้าขี้แตก เสียงตดขนาดนี้ เธอทำให้ฉันนั้นเป็น ดังเช่นศาลาริมทางเธอทำให้ฉันนั้นเป็น ดังเช่นศาลาพวกใจ เอาวะไอ้แม็กนำ
สรุปเซิร์ฟไหนเนี่ยพี่ตั้ม
เอา <laughs>
เฮ้ยผมมา
เอ้ยเอ้ย safe zone โห
เราต้อง
แล้วมีอะไร
ทำที่พักใกล้ใกล้ค่ายทหารนะ
ได้ใส่อ่ะ
ได้ใส่อ่ะกูบอกเลยมันบ้านมันอยู่นี่พวกเนี้ยมันไม่มีรถยังไงมันก็ต้องทำปักหลักอ่ะ
บอกเลย
แล้วเจอทุกวันบอกเลยมันไปไหนไม่ได้มันต้องฟาร์มอยู่ค่ายทหารนะ
แล้วพวกมึงวิ่งลงค่ายทหารไปทำไมอ่ะไม่วิ่งมาทางนี้วะ
อ้าว
โอ้ยเหี้ย
วิ่งไปไหนมึงวะ
เนี่ยก็วิ่งขึ้นค่ายทหารเนี่ย
ไอปอนมึงเมาอะไรวะ
เมาอะไร
ไอ้เชี่ยมึงวิ่งไปไหนวะนะ ไปต่อแอดมินนี่บอก50ได้เปล่า
เออเดี๋ยว stream ให้ เอ้ยเอ้ยซ้ายกูมี
ฮะมีเหรอเจอเหรอ
มีคนยิงกู
เสียงฟ้าผ่าเปล่าไอปอน
ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่ะ
อยู่ที่ไหนกันอ่ะตอนนี้
ตี 3
มึงได้ยินเสียงปืนเหรอ
เออเสียงปืนไกลๆอ่ะ
ในค่ายนี้บอกว่าแม็ก
ไม่รู้
มึงหลอนเปล่า
ปกติผมไม่ค่อยหลอนอ่ะ แต่ก็อาจจะเป็นไปได้
โอ้โหพี่ตั้มยังชุดเหลืองอยู่เลยชุดส้มส้มอยู่เลยพี่ตั้ม
เขาเรียกว่าเกินหารถ เออ
หาทำไมอ่ะไม่มีดอก
ว่าเป็นไรวะนะ
ใครวะเอ้ย มอสด้วยว่ะไอ้เหี้ย
ปั๊มด้วย
เฮ้ย
ตาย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 
สวยครับ
เฮ้ยโอ้ย บอลช่วยพี่หน่อยบอล
มันยิงออกไปไม่ได้อ่ะเอ้ากูตาย
ตาย
เฮ้ย
กี่ตัวกี่ตัว
ผมตาย
หมดปะ หมดปะ
หมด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 
ผมโดนอะไรวะ
บอลโดนเลยวะลูกซองเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ตายเฉยเลยไม่รู้
มึงชาร์จเหรอ
โดนมันยิงกันแหละ
ไม่รู้ไม่รู้
ไอปอนชาร์จเหรอวะ
ไม่รู้ไม่ไม่ผมอยู่คนละที่กับพี่เลยผมอยู่ในรั้วมันยิงออกไปไม่ได้อ่ะ
สไนปะวะ
ในรั้วน่าจะมีตัว
ไม่ตัวนี้แหละที่ผมชาร์จนี่แหละตัวยิงไอปอนอะ แม็กดูฝั่งนั้นด้วย พี่นึกว่ามันมีตัวเดียว สองตัวเลยวะ
อุ้ยเชี่ยเซิร์ฟวาร์ปพอดีดีนะเมื่อกี้ผมตกเขาไอ้สัตว์
เสี่ยงวะ
ผมตายในรั้วไม่รู้ตายได้ไง
มันยิงนั่นแหละ
มันยิงตัวนี้เลย พี่ซันโวไปแล้ว
ผมยิงไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ มันยิงทะลุออกรั้วไม่ได้เหรอวะ
ไม่แน่ใจวะไม่เคยลอง
ผมโดน snipe เหรอวะผมโดนเหี้ยอะไรวะตายได้ไงวะ
ไม่แน่ใจวะ ลูกซองหรือเปล่าวะแต่มันเหมือนได้ยินเสียงนัดเดียวที่เองตายนะเมื่อกี้
ใช่นัดเดียว
นัดเดียวตายเลย
22ว่าปืน22อ่ะ
เกาะใหญ่ด้วยนะพี่ใส่ดีวะแม็ก
เฮ้ย
แหมเรียกได้ว่าเจอ2คนนี้เข้าไปนี่เราเริ่มจะเฟื่องฟูเลยครับได้เกาะยงเกาะใหญ่มาด้วยครับแต่ตอนนี้ก็สูญเสียบุคลากรไป1คนครับต้องรอน้องเขามากลับมากู้ของก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางเข้าไปฟาร์มในอุโมงค์กันต่อนะแต่ผมไม่รู้ว่าอีก2คนที่เขาโดนยิงตายไปเนี่ยเขาจะกลับมาหรือเปล่านะแต่ผมสังหรณ์ใจว่าบ้านเขาจะอยู่แถวนี้นะ เพราะว่าเจ้าแม็กกับปอนมันมารอบหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ยิงกันไปรอบหนึ่งแล้วนะครับก่อนที่จะมาเจอผมเนี่ยก็น่าจะเป็นบ้านแถวๆนี้แหละก็ต้องระวังตัวครับเมา
เจอรถก็พังทิ้งอย่างเดียวอะครับคนน่ะ
อ๋อมันยิงมึงกับ hunter เว้ย ปอน
อ่า
มันยิงมึงกับ hunter เป่าพระอินทร์ดีครับรออะไรอะเฮ้ยมันพกดิวโด้เหรอวะ <laughs> ไอ้แม็กมึงเห็นยังเนี่ย
เห็นแล้ว
<laughs> เฮ้ยจังไรยังวะ มีดิวโด้ด้วย อย่างจี้ ปอนมาเก็บเกาะใหญ่ดิ
ฮะปืนกูไปไหนวะ
ไอปอนไม่เก็บไม่ใช่นี่หว่า
เกาะอันไหนพี่
ตัวละครกู stamina เหลืออยู่ 60กว่าละ
เกาะใหญ่อะสีขาวไง
เฮ้ย ใครยิงอ่ะ
ใครยิง
โอ้ยโอ้ยเอ้ยเออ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 
เฮ้ยไอปอนโดน มันตามปะวะ อยู่ดิอะไรวะ SK เบด
อ้ากูโดนยิง
ตายเหรอ
ยังโอ้ตายแล้วมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ในบังเกอร์เลย
ปอน ห้องไหนวะ
ข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างในบังเกอร์อ่ะ
พี่ปีนบันไดลงไปเหรอเมื่อกี้
เออมันดักกูอยู่ไอ้เหี้ย
ดักตรงทางลงบันไดเลยเหรอ
สดซะด้วยเออดังลงบันได
ปอนต้องเข้าทางหน้าปะวะถ้าทางนั้น
เออต้องเข้าทางหน้าพี่
ต้องเข้าทางหน้า
ผมมาดูทางบันไดให้ได้ พี่หนุ่มมาดักมาเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างดีกว่า
แยก
มันลงไปเสร็จแล้วมันซ้ายมือปะวะ
พี่หนุ่มเอาปืนนี่ให้พี่แม็กด้วย
ลงเสร็จมันซ้ายมือปะวะแม็ก
ลงไปปุ๊บมึงก็หันมึงก็เจอเลยอ่ะ
พี่หนุ่มนี่
ไม่หมายถึงลงไอ้นี่ดิ
อะไรนะเอาอะไรนะ
มาเอาปืนให้พี่แม็กหน่อย
ใช่ใช่ซ้ายมือ
มีแล้วปืนมีแล้ว อ๋อ
เอาให้พี่แม็ก
ตรงนี้ปะ
เก็บห้องไหน
อ๋อ
มีระเบิดปะไม่มีเลยวะ
ห้องไม่พอ
จำไว้ก็ได้ว่าจุดเนี้ย
เดี๋ยวกูลงทางนั้นแหละไอ้เหี้ยแต่กูไม่ลงทางบันไดกูจะโดดลงไปเลย
ใครยิงเมื่อกี้
มัน
อ๋อนี่ไง
พี่มอสมา
พี่เจอห้องแล้วพี่เจอห้องแล้ว
พี่ลงไปแล้วเหรอ
ลงแล้วพี่อยู่หน้าห้องแล้วนะ แต่พี่ยังไม่
ไม่รอผมอ่ะ
ระวังตัวมันสวปสวปสวปหน่อย
เจอมันเลย
เออตัวมันสวปอยู่เนี่ยเซิร์ฟมันกลางอะ
เอ้ยผมโดนยิง
มันยิงผมมันยิงผม
จากไหน อ๋อ
มา
มันรู้ดิเสียงตีนอ่ะ
พี่มอสอยู่ไหน
พี่เนี่ยอยู่หน้ามึงเนี่ยมันอยู่หน้าเลยมันอยู่หน้าเลยปอนอยู่ซ้ายมือ
หน้า ทางซ้ายใช่ปะ
อยู่ทางซ้าย
ให้ปลาแฟดลงไปปะมีแฟด
โอ้ย ไม่อย่าพึ่ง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 
ปลาลงมาปลาลงมา
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอาวะเอาวะ เอ้ยเดี๋ยวรอนะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเชี่ยกูเกือบตาย
โดนเหรอ พี่ไม่เห็นเลยนะเว้ย
พร้อมแล้วบอกนะ
ก็กูบอกอยู่ตัวมันสวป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 อ่ะ
เล่นยากว่างั้น ไปบอล
ผมพันแป๊บนึง
ว่ามันตายว่ะ
ตายปะมันอื้ออะ
เอาตายเลย
ก็กูบอกอยู่ไป
เฮ้ยตายเลยไอ้แม็ก
อยู่ในรูปแบบนั้นตายหาหมดแล้วโดนระเบิดอ่ะ
พี่หย่อนระเบิดอะไรลงมาวะ แล้วไม่ใช่ตัวเดียวนะแม็ก
ตายปะ
ตายเกลี้ยงเลยอ่ะ
มันมีศพกูด้วยนะกี่ตัว
สองตัว
ฮะ
<laughs> ตัวกระเด็นเลยอ่ะ ไอ้ศพไอ้แม็กศพไหนวะ
โอ้ โอ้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 
ศพศพ
มียาอะไรให้ผมอีกปะ
ไหนวะเนี่ย
ยาไม่มีวะ
ไม่ใช่ศพนี้อ่ะ
เอาจริงตอนนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจระหว่างระเบิดแฟลชกับระเบิดลูกเกี้ยงในความเข้าใจของพี่เขาจริงๆนะครับว่ามันคืออะไรเนาะ <laughs> ผมนึกว่าพี่จะปาระเบิดแฟลชลงมา
เออเชี่ยผิดแผนไอสัตว์
<laughs>
ดีพี่หมอวิ่งยังไม่ถึง
นี่ศพกระเป๋าแดงกระเป๋าแดงกระเป๋าแดงนี่ศพกู
อ๋อบอกได้กับมึงไอ้น้ำเงิน
ดีไอสัตว์ยังวิ่งไม่ถึงน่าตายโหงวะมึงเอ้ย
<laughs>
มีแม็กไหมเนี่ย
กูบอกเลย
UMP อ่ะมีแม็กไหม
แม็กเหรอเนี่ยโอ้โห UMP ไม่มี
ไม่ใช่ที่ปอนให้มามีปะ
มีแม็กมี
นี่มันมี antibiotic ว่ะปอนมันใช้สำหรับอะไรวะเนี่ย
เก็บละ
เฮ้ย night vision
แล้วไหนปืนกูวะเนี่ย
อุ้ยพวกเราเป็นที่อะไรมันกระหายที่อะไรกันเนี่ย
นะ
ระแวง
ฮะ
เอาอ้วก
เอา <laughs>
เอาใครไอปอน ใครอ้วกวะ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กู
โอ้โห
ไม่
<laughs> มึงหิวอะไรขนาดนั้นวะไอ้แม็ก
พี่แม็ก
อีเอ้ยกายนะ
อี
งูมามจัดอะ
อะไรเนี่ยนะคือมันค้างอะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ยพี่หนุ่มแบบเสียววาแล้วเนี่ยเฮ้ยรีบรีบดิ
ก็เป็นไงบ้างครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับคลิปเกมนี้ของผมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับถ้าอยากให้พวกผมกลับมาทำเป็น part หรือทำเป็นซีรีส์ต่อยาวๆก็ขอคนละ1คอมเมนต์นะครับว่าหลังจากดูเนี่ยรู้สึกยังไงนะครับชอบหรือเปล่านะสำหรับสาวกเกมเอาชีวิตรอดเกมนี้ก็ไม่ควรพลาดนะผมบอกเลยว่ามันเป็นเกมที่สนุกนะถูกใจผมมากเลยผมรู้สึกนะครับก็แต่ Last Day ผมก็ไม่ทิ้งแน่นอนนะไม่ต้องกลัวว่าผมจะไปนอกใจนะสำหรับคลิปใหม่ก็เดี๋ยวผมจะลงให้ดูเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับตอนนี้อย่างที่ผมบอกครับว่างานมันยุ่งมากๆนะครับซึ่งการตัดต่อหลายๆครั้งเนี่ยผมมันใช้เวลาเยอะเนาะก็ <laughs> นั่นแหละครับทุกคนอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้ยาวๆเหมือนเดิมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ดูกันจนจบนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม